พริกสองต้นครับปลูกไว้ข้างบ้านครับ ติดลูกแล้วครับ ได้แล้ว อันนี้กำลังเป็นดอกครับ ต้นครับ แล้วก็ฟักทองต้นหนึ่งครับคุณนายปลูกไว้ น่าจะติดลูกแล้วครับ น่าจะได้ผล เรามาดูกันว่าจะได้ลูกไหม รอชมครับ พริกหลายหน่วยแล้วครับ พริกหลายลูกแล้ว <coughs> ภูมิใจเสนอครับ ของคุณRaCha จากข้างในครับ น่าจะโอเค เพิ่งจะเห็นหนึ่งลูกถ้วน ไม่รู้จะได้ผลขนาดไหนครับรอชมครับ รอชมรอชม ถ้าไม่ติดก็ต้องรอต่อไปครับ แต่พริกนี่ได้กินแน่ๆ ฟักทองรอดูก่อน ของกินข้างรั้วครับ รอชมครับคุณนายรอชมครับ แล้วก็มะละกอเริ่มเหลืองแล้วครับ มะละกอ น่าจะได้กินลูกสุกแน่ๆ รอเวลาครับผม